ขอชี้แจงและแก้ตัว เนื่องจากมีผู้ไม่เข้าใจ ได้คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมา คือเรื่องมีอยู่ว่า วิทยา เมื่อหกชั่วโมงที่ผ่านมา ไม่รู้จะเอายังไง ขายไม่ขายให้คอมเมนต์มากๆเยอะๆ แล้วแต่ถูกใจ แม่งเอ้ย วิทยา เอาใจแม่งไม่ถูก ขายไม่ขายให้คอมเมนต์มากๆ มากเท่าไหร่ไม่รู้ ร้อยพันหมื่นคอมเมนต์ วิทยา เอาใจไม่ถูก นี่ก็วิทยา เวลาจะซื้อท่านก็เรื่องมากเหลือเกิน ให้คอมเมนต์มากๆ คำว่ามาก ร้อยพันหมื่น ดูคำตอบ อันนี้วิทยา เวลาจะซื้อท่านก็เรื่องมากเหลือเกิน ให้คอมเมนต์มามากๆ คำว่ามากร้อยพันหมื่น อันนี้ไกรทองตอบ ไกรทองตอบเมื่อ ยี่สิบหก นาทีที่ผ่านแก้ไขแล้ว ขออภัยจริงๆครับ ที่คลิปผมทำให้คุณไม่สบายใจ ผมขอชี้แจงอย่างนี้ครับ คือว่าผมไม่ได้ทำปืนเป็นอาชีพหลักครับ อาชีพหลักของผมก็คือทำงานศิลปะ และเป็นอาจารย์สอนมวยโบราณ และสอนการป้องกันตัวจากอาวุธมีด และไม้ มีความชอบความถนัดในด้านการใช้อาวุธปืนชนิดต่างๆ ในรูปแบบต่างๆครับ อดีตผมเคยเป็นอาจารย์สอนศิลปะที่วิทยาลัยช่างศิลป์ และอีกหลายแห่ง ในปัจจุบันผมอายุ ห้าสิบสอง แล้วครับ ตอนกลางวันผมจะทำอาชีพหลัก คืองานศิลปะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ผมก็จะสอนการป้องกันตัวในรูปแบบต่างๆ ส่วนตอนกลางคืนถ้ามีเวลาผมก็จะมาทำปืน ปืนหนังสติ๊กยิงปลาครับ เหตุที่ผมทำปืน เพราะว่าผมชอบ ชอบปืนในรุ่นเก่าๆ ก็เลยคิดว่าจะทำเป็น จะทำปืนเพื่อลง YouTube แต่ต่อมามีคน มีคนอยากได้ ผมก็เลยขายให้ เมื่อผมทำเสร็จ ผมก็เอามาลง YouTube ใครอยากได้ ก็ซื้อไป ผมตั้งราคาไม่แพง และขายให้ในราคาถูกๆ ขอแค่ค่าอุปกรณ์ เพื่อที่จะเอาทุน ไปทำกระบอกต่อไป ผมมีความสุขกับการทำปืน แล้วก็ลง YouTube ถ้าขายได้ก็รู้สึกดี เพราะจะได้เป็นรายได้อีกทางหนึ่ง นอกจากความชอบแล้วผมก็ยังแบ่งปันปืนที่ทำจากจินตนาการและความคิดของผมให้คนอื่นได้เอาไปใช้เพื่อหาอาหารดำรงชีพครับ ส่วนวิธีการซื้อ ผมเคยรับสั่งทำแล้ว และผมก็ทำช้า เพราะไม่ค่อยมีเวลาทำ งานจึงไม่มีมาก งานจึงมีไม่มาก ไม่พอกับความต้องการของคนที่อยากได้ ผลสุดท้ายผมก็เลยโดนด่า โดนด่าแบบเสียหายหาย เพราะเขาไม่เข้าใจว่าผมไม่ได้ทำปืนเป็นอาชีพหลัก ผมแค่ทำเพราะชอบและอยากทำเท่านั้น ผมก็เลยยกเลิกวิธีการสั่งทำสั่งจอง ยกเลิกวิธีการสั่งจองสั่งทำ และเปลี่ยนมาใช้วิธีใครอยากได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบ่อยๆ พอผมทำเสร็จผมก็จะขายให้กับคนนั้น แต่ในที่สุด ทุกคนก็แย่งกันคอมเมนต์มาเพราะอยากได้ปืนของผม ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมก็เลยต้องขายให้กับคนที่คอมเมนต์มามากที่สุดก่อนครับ จึงเป็นที่มาของการคอมเมนต์มากมากมาบ่อยๆครับ ยังไงผมต้องขออภัยคุณจริงๆครับ ที่ทำไม่ที่ทำให้ไม่เข้าใจและไม่สบายใจ ผมต้องขอแก้ตัว ว่าผมไม่ได้เรื่องมากนะครับ จริงๆนะ จริงๆนะครับ ผมไม่ได้เรื่องมาก ผมแค่ชอบทำปืน แล้วก็อยากทำมาลง YouTube ใครอยากได้ก็จะขายให้ในราคาถูกๆ แต่ผมจะขายตอนที่ผมทำเสร็จเท่านั้นนะครับ ถ้าผมไม่ขาย ผมทำไปเรื่อยๆ ปืนก็จะเยอะเต็มบ้าน ถ้าอยากได้ปืนดีๆ ปืนสวยๆ ผมอยากจะขอแนะนำช่างที่ดีมีฝีมือเช่น ช่างเมืองชัย ช่างวสันต์กินเกษร ช่างออฟ ช่างเอกลพบุรี ช่างนัทครับ และถ้าอยากได้ปืนเร็วไม่ต้องรอนาน ผมขอแนะนำร้านเจ๊คิตตี้ ทีมงานช่างคำ ช่างคำปัตตโพนะครับ หรือช่างน้อยสายระยา ช่างตามคลองโยง หรือช่างชัย ช่างชัยที่อยู่อีสานนะครับ ส่วนช่างเหล่า นี้เขามีศักยภาพที่จะทำปืนได้เร็วและทำตามสั่งให้คุณได้อย่างสบายใจ แล้ว และไม่ต้องรอนานครับ แค่บอกเขาว่าต้องการแบบไหนจะเอาไปใช้อะไร แล้วก็จ่ายเงินให้เขาไป ก็แค่นั้น ก็แค่นี้เอง คุณก็จะได้ปืนตามที่คุณต้องการแล้วครับ ส่วนผม นานๆผมจะทำออกมาสักกระบอกหนึ่ง ผมก็แก่แล้วไม่ ผมก็แก่แล้วทำมากไม่ค่อยไหว เพราะถ้าหักโหมมากๆ ผมก็จะตายครับ แล้วก็ตายเร็ว ซึ่งผมยังไม่อยากตายตอนนี้ครับ ถ้ายังไงผมก็ขอโทษขออภัยและขอความเห็นใจจากคุณด้วยนะครับ และผม ต้องขอขอบคุณที่ชอบในงานที่ผมทำ ผมเข้าใจคุณนะครับ แต่คุณก็อย่าลืมว่าคนเราแต่ละคน นั้นมีปัญญาและความสามารถไม่เท่ากันทุกคนครับ ส่วน รวมทั้งนิสัยและจริตสันดานในแต่ละคน ก็ไม่เหมือนกันด้วยครับ ผมเองก็อาจจะถูกจัดอยู่ในบุคคลประเภทชนชั้นต่ำที่มีปัญญาน้อยด้อยค่า ถ้าไม่สะดวกที่จะเป็นเพื่อนกันหรือมีอุดมการณ์ที่ไม่ตรงกันแล้ว ก็ได้โปรดกรุณาข้ามผ่านผมไปเถอะนะครับ เราเป็นลูกผู้ชายด้วยกัน ถ้าไม่ชอบไม่เข้าใจกัน ก็ต่างคนต่างอยู่เถอะนะครับ อย่าล้ำเส้นซึ่งกันและกันเลยครับ ส่วนคำด่า คำต่อว่า คำติเตียน ผมก็ขอน้อมรับไว้เพื่อพิจารณาเพื่อแก้ไขปัญหาและปรับปรุงให้ดีขึ้น และจะทำมันให้ดีในการต่อไปนะครับ และคลิปของผม การกระทำของผม จะได้ไม่ละไม่ทำร้ายหรือไปกระทบกระเทือนจิตใจ คนอื่นต่อไป ผมจะรับไว้พิจารณา และปรับปรุงครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณวิทยา น่าจะเป็นคุณวิทยามวลใจ มวลใจหรือม่วนใจ มวลใจละมั้ง ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณและขออภัยจริงๆที่ไม่สะดวกในการซื้อขาย ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ สุดท้ายผมต้องขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่ให้กำลังใจและติชมการทำคลิปของผมมา ส่วนการทำปืนขาย ผมอาจจะพิจารณายกเลิก การทำปืนขายในเวลาต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดี ขอให้มีความสุขทุกๆท่านครับ